อกหักกับซึมเศร้าต่างกันยังไงอาการเดียวกันไหมคะนะครับก็ปกติแล้วอกหักกับซึมเศร้าเนี่ยอาการมันคล้ายๆกันได้นะครับแต่จะต่างกันนิดหน่อยนะครับอกหักจะเป็นลักษณะแบบมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันเป็นแบบเพียงชั่วคราวเราปรับตัวกับเหตุการณ์ได้แล้วอาการก็มักจะดีขึ้นและบางทีมักจะไม่กระทบกับการใช้ชีวิตมากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นซึมเศร้าเนี่ยก็จะเป็นความเศร้าที่มันบางทีไม่สมเหตุสมผลเข้าใจไม่ได้ และมันกระทบชีวิตเยอะนะครับแล้วปกติถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเราก็จะวินิจฉัยตามอาการห้าในเก้าข้อเนาะก็จะมีเบื่อเศร้าท้อโทษตัวเองรู้สึกไร้ค่ามีความคิดไม่อยากอยู่ พูดหรือทำอะไรช้าลงหรือโลกมากขึ้นนะครับการกินเปลี่ยนไปจะกินเยอะขึ้นก็ได้หรือกินน้อยลงก็ได้การนอนเปลี่ยนไปนอนเยอะขึ้นหรือนอนไม่หลับก็ได้ นะครับมีไม่ค่อยอยากทำอะไรทำอะไรก็ไม่ค่อยมีความสุขไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิตแล้วก็สมาธิความจำแย่ลงเก้าข้อปกติเราเอาห้าในเก้าข้อเกินสองอาทิตย์ขึ้นไปและทำให้มีผลกระทบกับการใช้ชีวิตต่อการทำงานต่อความสัมพันธ์เราก็จะสงสัยว่าเป็นโรคซึมเศร้านะครับซึ่งปกติแล้วการอกหักเนี่ยมันสามารถกระตุ้นให้เป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ ทีนี้มันก็ต้องแยกระหว่างอกหักปกติอกหักที่เป็นอกหักธรรมดาของคนทั่วไปกับ ซึมเศร้าใช่ไหมครับ มันจะแยกยากพอสมควรจริงพบจิตแพทย์จะง่ายที่สุดแต่ถ้าเราจะดูง่ายก็อาจจะตัดคัดพอยท์ที่มาสมมติหนึ่งเดือนผ่านไปแล้วนะครับ เรายังทำใจได้หรือยังเรายังเศร้าอยู่หรือเปล่านะครับถ้าเรายังเศร้าอยู่ก็อาจจะต้องลองลองพบแพทย์ดูและถ้าเศร้าความเศร้านั้นกระทบชีวิตก็ต้องลองพบแพทย์ดู ไอ้ระยะเวลาจริงๆไม่มีคัดพอยท์ชัดเจนหนึ่งเดือนเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอาจจะคิดขึ้นมาเองนะครับระยะเวลาเนี่ยการการทำใจมันขึ้นกับว่าหนึ่งคือ แฟนเก่าเราเนี่ยมีความหมายกับเรายังไงนะครับแฟนกับเราคบกันมานานหรือเปล่าถ้าเขาแบบคบกันมาแบบครึ่งชีวิตของเราเลยมันก็ต้องใช้เวลาทำใจนานหน่อย นะครับก็ยังไงถ้าแบบสงสัยว่าเป็นไม่เป็นก็ต้องลองพบแพทย์ประเมินดูนะครับปกติการพบแพทย์เนี่ยถ้าเป็นอกหักธรรมดาก็ตามนะมันก็มีการพูดคุยบำบัดด้วยนะครับจะจะนักจิตหรือว่าจิตแพทย์ก็ได้ก็จะช่วยพูดคุยบำบัดก็ได้ไม่ต้องใช้ยาก็ได้ หรือแม้กระทั่งเป็นซึมเศร้าก็ตามนะครับบางทีซึมเศร้าเราเป็นการพูดคุยอย่างเดียวก็ได้เป็นการทำบำบัดอย่างเดียวก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องกินยาอย่างเดียว นะครับก็น่าจะประมาณนี้ครับว่าอกหักกับซึมเศร้าเรา แยกกันยังไงนะครับก็ใครอกหักอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับมัน มันจะมีวันที่มันผ่านไปได้นะครับ